คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมและมีคำพูดหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะครับ
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมากันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะก็วันนี้ฮะเรามากับเกมนี้เลยครับ Fortune O X ครับผม O อะไรล่ะฮะมา Fortune โอ เอ็กซ์ นะครับวัวแห่งโชคลาภนะท่านผู้ชมเกมนี้เป็นเกมของค่าย พี จี ฮะเป็นอีกหนึ่งเกมสายโดดที่เล่นง่ายแตกง่ายฮะคนทุนน้อยนี่เล่นได้เลยนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นดูกันถือว่าเต็มตัวนี้เอาจริงๆเป็นสล็อตแตกง่ายค่าย พี จี แทบจะล่าสุดตอนนี้เลยนะฮะใครที่ไม่เคยลองเล่นนี่ถือว่าพลาดมากฮะกำลังหาเงินหารายได้เสริมหลังเลิกงานดูไว้เลยทุนน้อยทุนมากเล่นได้หมดไปเราไปดูหน้าตาตัวเกมกันท่านผู้ชมนี่ฮะหน้าตาตัวเกมเป็นสล็อตแค่สามแถวแนวตั้งแบบนี้นะฮะเล่นง่ายก็ผมแค่เข้าลายตามเรียงกันให้ครบสามอันนี้ก็ได้เงินแล้วนะมี feature การโดดที่คูณให้แบบสูงสุดคูณสิบเลยนะแล้วเข้าตัวมันเหมือนกันเต็มหน้าผมบอกเลยว่าบิ๊กบึ้มฮะ มาเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูท่านผู้ชมวันนี้พกทุนมาเก้าสิบเก้าบาทนะฮะขอเริ่มเล่นสัก bet ละเท่าไหร่ดีแป๊บหนึ่งขออนุญาตดูก่อน อ่า bet ละสี่บาทก่อนแล้วกันท่านผู้ชมไปฮะเราจะกดเรื่อยๆเล่นๆไปฮะไม่มีซื้อ feature นะเกมนี้อยู่ที่วัวจะโดดให้หรือเปล่าโดดเถอะนี่ไง เห็นไหมผมบอกแล้วจริงๆมันเล่นง่ายนะเกมนี้ขอแค่พี่วัวเราเปลี่ยนเป็นสีทองนี่มันจะเปลี่ยนเป็นตัวคูณให้นะคือมันจะลงสองแถวเออแถวแรกกับแถวสุดท้ายมาให้นะแล้วถ้าแถวกลางลงเหมือนเหมือนกันทั้งหมดเต็มช่องแบบนี้ มันจะคูณท่านผู้ชม ถ้ามันเอาลงเหมือนกันสิบช่องเลยนะเอานับจริงๆมันได้สิบช่องพอดีเป๊ะๆเลยถ้ามันลงเหมือนกันสิบช่องมันก็จะคูณสิบให้อัตโนมัติเลยนะ โอ้โหแล้วลงจริงพี่วัวคแดบไปทีหนึ่งดอกนี้สวยจัดอือหือ ผมบอกแล้วจริงๆเกมนี้เข้าง่ายหาเงินหาอะไรง่ายนะฮะกดเล่นแป๊บเดียวก็ได้เงินแล้วจริงๆโอ้โห หวานเจี๊ยบหวานฉ่ำเลยฮะดอกนี้แปดร้อยบาทอือสุดจัดสุดจริงพี่วัวเรามากดกันต่อเลยท่านผู้ชมอย่าบอกนะโดดสองรอบติดนะเอาจริงด้วย โอ้โห สองรอบติดติดมา มาขอลงสวยๆนี่ฮะขอแค่ลงเต็มๆหน้านะถ้าไม่เต็มมันจะไม่คูณนะท่านผู้ชมต้องลงเต็มหน้านะขอแค่เต็มหน้าอะไรก็ได้ครับเหมือนกันให้เต็มหน้าเท่านั้นเลยที่ต้องการ มา แล้วมันจะหมุนจนกว่ามันจะได้นะท่านผู้ชมนะถ้าแบบหมุนเออปุ๊บในนี้แล้วมันไม่เข้าแบบนี้มันก็จะหมุนให้เรื่อยๆจนกว่าเราจะได้นะ มาอุ้ยซองแดงก็ได้นะซองแดงแพงอยู่นะซองแดงแพงอยู่นะจอดเอียดซองแดงเออเรียบร้อยหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำชุ่มฉ่ำหัวใจเหลือเกิน โอ้โหซองแดงลงแบบนี้ครับผมนี่ผมบอกแล้วมันเล่นง่ายแตกง่ายนะสล็อตตัวนี้นะ ใครกำลังหาเงินหาเงินกินเงินใช้นี่ผมบอกเลยแนะนำเลยครับ Fortune โอ เอ็กซ์ ครับวัวแห่งโชคลาภนะไปตามไปเล่นกันได้นะท่านผู้ชม มาครับผมสี่ร้อยบาทโอ้โหเหลือจะเชื่อฮะ มาขอขยับ bet เล่นสักนิดหนึ่งแล้วท่านผู้ชมเอ่อไปสักเท่าไหร่ดีไปละสิบบาทแล้วกันฮะมากำไรมาแล้วตอนนี้ขออีกทีหนึ่งแล้วกันมาสิบบาท ไปอุ๊ยอุ๊ยมีลุ้นส้มโอเคพี่วัวไม่โดดขอส้มโดดได้ไหมโอเคเรียบร้อยจบฮะจบเจ้าไม่เล้าหรือเลยด้านนอกก็แตกด้านในก็แตกเอาหมดเอาเรื่องครับผมนี่ครับมันเอาจริงๆบางทีมันไม่จำเป็นต้องรอ feature นะคือพี่วัวคืออยู่ดีๆเขาจะลงมาให้เต็มหน้าเขาก็ลงมาดื้อๆเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห มาพอเลยอะแบบนี้มาอีกห้าร้อยบาทสวยจัดๆนะ ให้มันเล่นแป๊บเดียวเองใช้เวลาเล่นไม่ถึงห้านาทีเองนะท่านผู้ชมนะเราได้เงินกินเงินใช้แล้วนะ ก็ใครสนใจจะมาตามมาเล่นนะท่านผู้ชมนะเกมนี้แล้วเว็บนี้นะมีระบบรองรับ True Wallet เว็บดีๆเว็บตรงแบบนี้หาเล่นได้ยากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมาตามมาเล่นกันได้ครับกับเกมนี้เลย Fortune โอ เอ็กซ์ วัวแห่งโชคลาภนะมาโอเคฮะวันนี้กำไรมาเยอะแล้วนะใครที่ชอบนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้หมดเวลาแล้วฮะเดี๋ยวกับผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ